ตอนนี้ลองซ่อมดูแล้วนะครับ วงจร มีปัญหา เลยเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่เดี๋ยวจะหาที่วางนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะ หน้าจอที่เสร็จแล้ว ครับสวัสดีครับมาดูจ็อบงานนี้นิดนึงจ็อบงานนี้ก็เป็น Acer นะครับก็หลายคนอาจจะดูโมเดล ออกอยู่แล้วนะคุ้นๆอยู่เดี๋ยวผมถ่าย ให้ที่หลังอีกทีหนึ่ง ครับมาด้วยอาการที่ backlight ไม่ทำงานครับก็อันนี้คือ backlight เก่า ระบบเสียครับพยายามซ่อมแล้วไม่ได้ IC ไดคงมีปัญหานะครับ MOSFET ช็อต แล้วก็ไดโอดช็อตนะครับใส่กี่ทีก็ช็อต แต่ว่า ถ้าเป็น backlight แบบนี้ เราไม่ต้องกังวลไปครับการหา backlight เปลี่ยนนะครับก็คง ต้องมาดูตรงนี้เราจะต้องมี ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับเป็น Acer นะครับ เราต้องดู backlight ที่มีทรานซิสเตอร์ทั้งหมด4ตัวครับเพราะว่า จอตัวนี้นะครับเป็นลักษณะ LED 6 สายครับก็ จำเป็นที่จะต้องมี ไดฝั่ง ground 4ตัวครับก็หามา ให้ match กันนะครับ4ตัว1 2 3 4ดูลายให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะ สอนดูลายวงจรอีกทีหนึ่งนะครับด้วยที่ว่า backlight ตัวนี้เป็น backlight แบบง่ายๆเลย ฝั่งเข้านี่เข้าเรตติ้งก็คือ12โวลต์ถึง20นะครับแล้วก็จะมี on กับ adjust คือ backlight ง่ายครับ ซึ่งผมก็หา backlight ชนิดเดียวกันมา ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ อันนี้คงเป็นของ HP ไม่ HP ก็ Dell นะ ไม่อยากที่จะพลิกอีกด้านหนึ่งดูดิ ไม่มีบอก เนี่ยครับผมก็ต่อแบบนี้เลยซึ่งเคเบิลเขา พอดีกัน น่าจะเป็น backlight HP นะผมจำไม่ผิด เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ไปค้นดู PRS นะครับ น่าจะเป็น HP มากกว่า หรือ Dell นี่ครับสองแบรนด์นี้แหละ คลิปนี้ก็จะได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเราเลือก backlight นะครับเงื่อนไขการเลือก backlight ก็ ย้อนมาอธิบายตรงนี้เลยครับทรานซิสเตอร์4ตัวนี้นะครับจะต้องได้ หลอด LED ที่ซึ่งเป็น backlight เนี่ย ก็ต้องมี4นะครับถ้า ชนิดที่เป็น3นะครับแล้วมาได้4เนี่ย LED มันจะเป็นแท็บนะครับซึ่งมันก็จะ ไม่สว่างไม่ครบครับอันนี้ก็โอเคแล้วสว่างครบ แล้วก็ฝั่งไฟเข้านะครับก็เป็น6เส้น มีบวกมีลบแล้วก็ on กับ adjust นะครับ สามารถปิดงานได้ครับถ้าหา backlight มา ตรงประเด็น ส่วนอุปกรณ์อื่นที่อยู่ด้านในเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการผลิตไฟ เป็นการ step up นะครับก็คือปั๊มไฟจาก 19 โวลต์ เข้ามาแล้วก็ปั๊มให้เป็นประมาณ 70-80 โวลต์เลย นะครับเพื่ออัดเข้า LED โอเคเดี๋ยวจบงานนี้ผมก็คงต้องหาวิธีการ แพ็คนะครับใส่ใน body น่าจะง่ายอยู่ ก็จบแล้วครับสำหรับงานแปลง backlight All in one Acer ซึ่ง Acer อะไรก็ยังไม่รู้ครับ หยิบขึ้นมาถ่ายปุ๊บผมก็ถ่ายเลย ไม่ได้ เตรียมครับวิดีโอก็ไม่ได้ตัดต่อด้วยยาวๆตลอดโอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม หลายคนก็ว่าส่องอะไรนะครับนี่ไงแวบๆ ก็เปลี่ยน backlight ครับก็เลยจะต้องเช็คอุณหภูมิก่อนนะครับอุณหภูมิที่ heat สูงสุดนะ63ถือว่าจบแล้วความหมายคือ ใช้ได้ครับถ้ามันเกิน80นี่มัน ไม่ได้แน่ๆนะครับชิ้นส่วนนี้ ก็เปลี่ยนนะครับอย่างต้นคลิปนะที่โมเนาะ ต้องบอกเลยดี เลือก จะเรียกโมเรียกว่าโมก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราก็แค่ย้าย PCB เฉยๆ นะครับเอาของอีกรุ่นมาใส่อีกรุ่นนะครับ สายโครงเดิมหมดทุกอย่าง ไม่ได้ดัดแปลงหรือใส่อะไรแค่ตัดบักกีเฉยๆอันนี้คือเช็ค temp นะครับเพื่อที่จะประกอบใส่ เข้าไปอยู่ในเคสก็น่าจะสูงอีกประมาณสัก5องศาได้อยู่ครับก็จะสว่าประมาณ70ถือว่ารับได้ครับมี backlight on อยู่ครับ โอเคนั้นก็จบ ภารกิจแล้วครับ Acer Aspire นะครับ เป็น Acer Aspire Z1800 นะครับ หรือ Z1800 ก็ เป็น All in one Acer ครับมา ทำ backlight นะครับพอดีผมทำเสร็จแล้วแต่ว่า ไม่ได้ถ่าย ไว้ ตอนแรกก็ไม่รู้นะว่ารุ่นอะไรก็อันนี้คือถ่ายไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ ดูกันว่าตัวเองใช้รุ่นนี้อยู่หรือเปล่า